สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ เรามาตามต่อ อี พี สาม ครับ วัดชัยมงคลครับเพื่อนๆ อี พี สาม เราพาทุกท่านมากราบขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ พาทุกท่านเข้ามา ภายใน วิหารนะครับเพื่อนๆ ขอพรพระแม่กวนอิม จุดธูป และเทียนปักไว้ที่กระถางนะครับเพื่อนๆ กราบไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ มีบทสวดนะครับ จุดธูปจุดเทียน ปักใส่กระถางนะครับเพื่อนๆอธิษฐานนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เติมน้ำมันตะเกียงต่อครับเพื่อนๆ เติมน้ำมันตะเกียงก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ เสร็จแล้วก็เผากระดาษครับเพื่อนๆกระดาษเงินกระดาษทอง เป็นความเชื่อนะครับ เดินมาอีกมุมหนึ่งครับเพื่อนๆ มาบูชานะครับ เทียนประจำวันเกิดครับเพื่อนๆ เสริมดวงแก้ปีชงรับโชคอยู่ดีมีสุขครับเพื่อนๆ แล้วก็ของถวายสังฆทานนะครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาครับเพื่อนๆ แล้วก็ เหรียญใส่บาตรนะครับเพื่อนๆ พระประจำวันเกิด เสร็จแล้วเราก็ ทำบุญนะครับ กระเบื้องมุงหลังคา ตามด้วยการมาให้อาหารปลานะครับเพื่อนๆ เป็นอานิสงส์ มีน้อยทำน้อย ตามกำลังศรัทธานะครับเพื่อนๆ แล้วก็ เอาปลามาปล่อยนะครับ มี บทสวดให้เรียบร้อยนะครับ การปล่อยปลา ให้อาหารปลา แล้วก็ปล่อยปลา มีคาถาบทสวดให้เรียบร้อย ชมบรรยากาศครับ ด้านหลังวัดนะครับ เป็นคลองนะครับ เป็นแม่น้ำ คำอธิษฐานนะครับ อธิษฐานจิตปล่อยปลา ปลาก็จะมีหลายสายพันธุ์ครับเพื่อนๆ มีเรือเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ตรวจ คลองตามคลองน้ำครับเพื่อนๆ รักษา ห้ามจับสัตว์ บรรยากาศร่มเย็นครับ คลองยาวมากๆเลย แม่น้ำครับเพื่อนๆ เป็นเรือยางนะครับเพื่อนๆนั่งได้ประมาณห้าคน อี พี นี้ก็เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทาง กลับนะครับเพื่อนๆ เราก็ เดิน ชมทุกซอกทุกมุมของวัดเรียบร้อย มีแต่สิ่งดีๆที่เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้เรามาถ่ายโคกระบือด้วยครับ โค ตัวสวยๆ เป็นอานิสงส์ครับ เป็นบุญนะครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็ต้องเดินทางกลับแล้วครับเพื่อนๆ ก็ต้องถอยรถแล้วครับ ถ้าท่านชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แอดวันวันครับเพื่อนๆกราบขอบคุณทุกท่านที่รับชม อี พี นี้ต้องเดินทางกลับแล้วครับ ช่วงนี้บ่ายค่อยๆแล้ว ขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชม ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม